สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน พบกับคุณครูน้ำนะคะ ยังอยู่ในสัปดาห์ที่ 25 สาระการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องธรรมชาติรอบตัว หน่วยการเรียนรู้ต้นไม้ที่รักสำหรับวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 เราจะเรียนกันในสาระการเรียนรู้เรื่อง การเจริญเติบโตของต้นไม้ แต่คุณน้ามีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะให้นักเรียนได้ขยับร่างกายกันก่อนนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปขยับร่างกายกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธ รรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้กันค่ะ เริ่มจาก ต้นไม้ต้องได้รับ น้ำ แร่ธาตุ อากาศ และแสงแดด รวมทั้ง ปุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อต้นไม้จะได้เจริญเติบโต และ ผลิตดอกออกผลให้เรานะคะ ซึ่งคนเราเนี่ยจะรับประทานอาหารทางปากใช่ไหมคะลูก แต่สำหรับต้นไม้นะคะ จะรับประทานอาหารทางราก โดยวิธีการดูดซึมค่ะ เพื่อต้นไม้จะได้เจริญเติบโต และแข็งแรงนะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะลูก ในสไลด์นี้นะคะ ครูน้ำก็มี การเจริญเติบโตของต้น ดอกทานตะวันมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ เรามาดูภาพที่1เลยค่ะ เมล็ดทานตะวัน ภาพที่2จากเมล็ดแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นลำต้น แล้วก็มีราก แล้วก็เพิ่มใบขึ้นมา นี่ก็คือต้นอ่อนนะคะ ภาพที่3ค่ะ ต้นของทานตะวัน จะมีความเจริญเติบโต สูงขึ้น สูงขึ้น แล้วก็มีใบ แล้วก็รากเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนภาพที่4จะเห็นได้ว่าลำต้นของทานตะวันนะคะ จะมีความแข็งแรง แล้วก็มั่นคง และที่สำคัญเลยนะคะ มี ดอกออกขึ้นมาด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือการเจริญเติบโตของต้นดอกทานตะวันค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์และเสรีนะคะ ครูน้ำจะให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันเป็นรูปต้นไม้จำนวน2ต้นค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ เรามาเล่นเกม ลำดับขั้นตอนการเจริญเติบโตของต้นดอกทานตะวันที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้กันนะคะ มีหมายเลข 1 2 3 4ถ้าเป็นหมายเลข 1 รูปไหนคะลูก เมล็ดถูกต้องค่ะ ถ้าหมายเลข 2 ล่ะคะ ต้นอ่อนเก่งมากค่ะ หมายเลข 3 ล่ะคะ ต้นที่มีใบเยอะๆเก่งมากค่ะ หมายเลข 4 ล่ะคะ ที่มีดอกโอ้เก่งมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็น ขั้นตอนลำดับการเจริญเติบโตของต้นดอกทานตะวันค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดหน้า 4 ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ภาพสัตว์กับที่อยู่อาศัย เรามาดูสัตว์ตัวแรกนะคะ ช้าง นก ไส้เดือน กุ้ง ทั้ง 4 ตัวนะคะ ให้นักเรียน วาดภาพสัตว์ลงในช่องว่าง ให้สัมพันธ์กับที่อยู่อาศัย พร้อมวาดสัตว์อื่นๆเพิ่มเติมได้นอกเหนือจาก4ตัวนี้นะคะ เรามาดู สัตว์ที่อยู่บนบก นักเรียนก็ วาดใส่ในวงกลมเลยนะคะ ส่วนสัตว์ที่อยู่ในน้ำนักเรียนก็วาดภาพที่เป็นวงรีนะคะ ส่วนในดิน นักเรียนก็วาดรูปภาพที่สัตว์อาศัยอยู่ในดินนะคะ นี่ก็เป็นการบ้านของสำหรับ วันนี้นะคะ เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณน้ำก็ ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ